สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมา หาผู้โชคดีนะครับ ที่ได้เซต batrider กันนั่นเองนะครับ ก็ตามที่ผมโพสต์ไว้ใน เพจ Facebook ของผมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 24 และเดือนที่แล้วนะครับ ก็เกือบ 2 อาทิตย์แล้วเนาะ นะครับ ว่า มีการแจกเซต batrider นะ แล้วก็กติกาก็คือง่ายเลยครับ ง่ายๆ ให้โพสต์ไว้ในโพสต์เนี่ยนะว่า batrider นะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กคำว่า Bat กับคำว่า Rider เว้นวรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาเป็นว่า ให้เข้าใจว่าคุณโพสต์คำว่า batrider มาเนี่ยเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ให้ผมอ่านออกเนี่ย ก่อนวันที่ 31 เดือนที่แล้วนะครับ ตอนเที่ยงคืนนะครับ ก็ถือว่าคุณมีเจตจำนงที่จะอยากจะร่วมมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับเซต batrider ของเรานะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะฮะที่ ใจดีให้เซตมาแจกจ่ายกันนะครับ ก็คือ 4P Gamer นะครับกับ 4P Dota 2 นะครับ ผมมีลิงก์อยู่แปะไว้อยู่แล้วในโพสต์นี้นะฮะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับอ่ะเรามาพูดถึงสปอนเซอร์กันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นเว็บที่ขายของใน เกม DotA 2 แล้วก็ขายเกมใน Steam นั่นเองนะครับ ใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ขายราคาถูกกว่าในตัวเกมแล้วก็ใน Steam ด้วยนะครับ ในของบางอย่างเกมบางเกมสามารถเข้าไปเช็คราคาได้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็มีคนเข้ามาโพสต์กันนะครับ มีทั้งหมด 120 คนนะครับ ที่มาโพสต์ในโพสต์นี้นะครับ แต่ว่ามีอยู่ 2 คนที่ไม่ได้โพสต์คำว่า batrider ซึ่งผมเข้าใจว่าเขาก็เข้าใจกฎกติกาแหละ เพียงแต่เขาต้องการจะโพสต์ ข้อความเกี่ยวกับคลิปนะ ผมก็อ่านครับ ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะเยอะหน่อย แต่ว่าผมก็ไล่อ่านดูนะฮะว่ามีใครโพสต์อะไรบ้างนะครับ อ่ะโอเค กลายเป็นว่าก็มี 118 คนนะครับ แล้วก็นี่เป็นรายชื่อทั้งหมดนะครับผมก็ Copy ชื่อ แล้วก็ Copy คำที่เขาโพสต์มานะฮะ ส่วนใหญ่ก็พิมพ์คำว่า batrider แหละเนี่ยครับ เท่ากับว่าทุกคน ถือว่าผ่านนะครับผม อ่ะ ทีนี้ เจ้าเดิมเลยฮะ เราจะมาสุ่มตัวเลขกันระหว่างเลข 1 ถึงเลข 118 นะครับผม โดยใช้ เว็บนี้นะฮะ ที่เราใช้กันมาตั้งแต่แรก อันไหนเอ่ย อันแรกหรืออันที่ 2 ผมจำลิงก์ไม่ได้ อ่ะ นี่นะครับ เลข 1 ถึงเลข 118 นะฮะ แล้วก็พอผมกดปุ่มนี้ปุ๊บ ก็จะได้ตัวเลขมา และตัวเลขนั้นก็คือตัวเลขของผู้โชคดีนั่นเองนะครับผม อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกดเลยแล้วกัน แปะ เลขที่ 30 นะฮะ เลขที่ 30 คือใครเอ่ย แหมลุ้นดิลุ้นดิ เลขที่30คือคุณ ปลั๊ก ซ่าซ่าล็อกโก้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคุณปลั๊กซ่าซ่าล็อกโก้นะครับเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเซต batrider ของเราไปนั่นเองนะฮะแล้วก็คุณปลั๊กซ่าซ่าครับคุณโชคดีมากที่ คราวที่แล้วเนี่ยผมแจกเซต Shadow Demon ใช่ไหมแต่ว่าผู้ที่โชคดีที่ได้รับเนี่ย เขาไม่ได้มาแสดงสิทธิ์รับนะผม แล้วก็ผมเคยพูดไว้ในทุกคลิปเลยนะและคลิปนี้ก็จะพูดอีกแหละจะได้เข้าใจตรงกันนะครับว่าถ้าเซตก่อนหน้านะครับที่ผมแจกไม่มีคนมาลุ้นรับนะครับ การจับรางวัลครั้งถัดไป นะครับก็จะเอาไอ้รางวัลเซตก่อนหน้าที่ไม่ได้แจกเนี่ยมารวมเป็นโบนัสด้วยซึ่ง ในกรณีนี้เป็นกรณีแรกนะครับที่เกิดแบบนี้ขึ้นก็คือ ผู้ที่ได้รางวัลคราวที่แล้วไม่ได้มาประกาศตัวรับเซตนะครับเพราะฉะนั้นคุณปลั๊กซ่าซ่าเนี่ยก็จะได้2เซตนะครับเซต batrider แล้วก็เซต Shadow Demon นะครับของคราวที่แล้วนะครับผม ก็สำหรับคุณปลั๊กซ่าซ่านะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์คลิปนี้ลงใน YouTube แล้วก็จะโพสต์ลงในเพจ Facebook ของผมถูกไหมฮะ ก็ให้คุณปลั๊กซ่าซ่าเนี่ยใช้ เอา ID นี้นะครับถ้าคุณในกรณีที่คุณมี ID Facebook หลาย Facebook นะครับเอาวันนี้นะครับโพสต์ชื่อ ID Steam แล้วก็แอดมาที่ ID หลักของผมนะครับ Q List นะครับผมจะได้รู้ว่าผมต้องรับแอดคนไหนนะครับผม นะครับแล้วก็ ผมจะกำหนดวันไว้ว่าให้คุณติดต่อมาภายในวันที่เท่าไหร่ถ้าคุณไม่ติดต่อมาภายในวันที่ผมกำหนดไว้ก็คือคุณสละสิทธิ์นั่นเองนะครับก็จะทำให้เซตนี้และเซตก่อนหน้านี้นะครับเอาไปรวมเป็นโบนัสครั้งต่อไปอีกนะครับผม ก็ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ ขอยินดีกับคุณปักซ่าซ่านะครับผม สวัสดีครับ